ทำมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตีห้า ตีสี่กว่าๆรถที่หลอกใจ
หัวอะไรเนี่ย กูก็จะอยู่นี่ ไปแล้ว สู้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  สู้สู้มันหาหนูสู้สู้
รออยู่ตรงนี้แหละครับไปพลาด ไปรอตรงนี้
ไม่ได้ทาง ทางลัดทางลัดต้องไปทางที่ก็ บายบายเอามือเดียวอะไรบายบาย
ตรงไปเลยเนี่ยนี่ทาง
ไป
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ไป
เอาผมควร
อวยอวยอวย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปวัดเลยไปวัดเลย
วัดเลย
แยกวัดโรงเรียนเลยโรงเรียนก็ได้โรงเรียนก็ได้รัดไปนู่นเลย
นี่ บอกบอกมันวัน จะลงขัน ที่สี่ไหน
โอ้ยเจ๊ขอน้ำเหรอ
น้ำน้ำ
ตั้งไหนสาม กิ๊กอ่าเยี่ยมเยี่ยม ตอนเย็นเราไปออกบ้านเย็นตลอด ไปเดินเนาะผมผมปั่นจักรยานไปโคกไปครับไปนาไปดูนาดา ปั่นปั่นปั่นไปทุกทางกลับมาก็ได้สิบกว่าโล แม่สนุกได้แม่คุณลอยเอ้ย
ส้มดีส้ม ส้มอยู่บ่
แม่คนน้อยรู้มันเดินเดินไหวเลยเนาะ
ส้มนู้น
นะ อะไร ได้ไหม ได้ไหม ถึงบัตร โยมถึงกับหนาหนาก็ไปถามอยู่ มีคำตอบทุกคน นำเมถงก็มี ลงมาถึงไหนแล้วมึงมองดู วิ่งทันก็ อยู่สุดท้ายเขานั่นหรอวะ
เอาไปเร็วๆเนี่ย
เป็นไงคนนี้ เป็นไง
เอาน้ำน้ำน้ำ
ไม่ยอมอยู่เหรอ
ไม่อยู่ไปเดินตามเขาวิ่งเดินตามเขา
นายนายอยู่บนรถพ่วงนี้ก็ได้ลูก
เดี๋ยวก็วิ่งมานี่นาย
แล้วรองเท้าน้องไปไหน
ไม่ยอมเลยจะไป
เอา
ครับ หมอประดับสู้สู้หมอประดับสู้สู้
แล้วหมอมึงเด้อ
ดูแลหมอพี่ประดับเด้อ
ด่วนไหม ด่วนไหม
รอก่อน
รับไปรับลูกสาว
ด่วนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เย็นเย็น
บอกตัวเอง
แล้วลงมาหลาย หัวมาก่อน
มาหลาย
หัวมาก่อน
มามาเอาเอาลูกออกเร็ว
จักรยานไม่มีเบรกมาถีบมาให้
อยู่แหละ
อยู่ไหม
แป้งใส่มือเท้าดิ
อยู่ไหม อยู่แล้ว
แก้วนี่ ไม่มี
หมดแล้ว แล้วเขาไปเลยเขาไปวัดแล้ว
ไม่หมดเหรอ ถือยาดม
ลูกพี่กินน้ำก่อนเดี๋ยวจะตาย
สู้สู้
แม่สุดยอดไหมเนี่ย
โอ้